ท่าน้เกียรท่านอยางเป็นทางการครั้งหนึ่งค่ะ้าพเาตนรัทท่านนะคะเข้าสู่ที่มคสงกรนในไทยค่ะาขอรงนแขกท่านผู้เกียรติท่านเป็นอย่างยิ่งนคะที่ได้ร่วมมาเป็นผู้คยในานลอกาพูดในื่งนี้ค่ะ Ladies and gentlemen, welcome and thank you for joining us today to celebrate in the most memorable moment in the life of Jay and Dave. I am Tatkahan. It's my honor to be your MC for this wonderful winner. ยังจะทำให้สองครอบครัวที่มาจากที่มาค่ะหลอมรวมเป็นทองแทนเดียวกันเช่นเดียว Family and ก r นเวลล์เพื o t น t ุ e ว e ญญาณของศา e ตราจา ceremony This um ceremony is s h o w ีกช่ r งระดั t ระด o บ d e ะอันอื่นที่บริส l a งานในวันนี้ค่ะจะเกิดขึ้นไม่ได้หากไม่ได้รับการยินยอมจากผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่าย ภานนี้นะคะสิ่งของในภาคนี้นะคะเราจะนําไปใช้ในพิธีกรรมและพิธีกรมต่อไปนะคะซึ่งในพิธีการน,นั้นดิฉันจะขออนุญาตเรียนแนะนําให้ทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งะคะ่ะ this is what we call k h m a r tray in the k h m a r tray consists of the fortune leaf, betel nut and betel leaf and also include the i n e n s e bean and hot rice inside. Each the wedding ring. The wedding ring is represent the symbol of the eternity that the bride and groom belong you know, to each other now and forever. Remember.